ดูที่สตูลหน่อยชาวบ้านเขาสานโคร๊ะ
ค่ะ
เออ
งง
โคร๊ะ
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 บางคนงงมันคืออะไรแต่บางคนรู้แล้วมันคือสิ่งสิ่งนี้เขาเอาไว้ทำอะไรไปดูกันหน่อยครับ โคร๊ะหรือเรียกว่าโคะก็ได้อ่ะ
อ๋อ
ไปหาคุณฮามินะมันและชาวบ้านหมู่สิบตำบลควนสตออำเภอควนโดนจังหวัดสตูลไอ้ที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าโคร๊ะครับหรือเรียกสั้นๆอีกอย่างหนึ่งว่าโคะก็ได้ไม่ต้องมีรอเรือก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะเขาบอกว่าสานไว้แบบเนี้ยเพื่อเอาไปใช้ห่อหุ้มผลจำปาดะ
อา
อ๋อ
อ๋อ
จำปาดะเป็นไง
คล้ายๆขนุนไง
แต่ว่ากลิ่นหอมกว่า
เออ
ใช่ห่อไว้กันแมลงใช่ไหม
ใช่ คือปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะใช้พลาสติกในการห่อหุ้มผลไม้ถูกไหม
อืม
อืม
จำปาดะนะแต่สมัยก่อนเขาใช้สิ่งนี้เลยแหละไอ้ทางมะพร้าวเนี่ยแต่เป็นทางมะพร้าวสดๆนะมาสานแล้วก็เอาไว้ไปห่อผลจำปาดะครับคุณฮามิดะเล่าว่าฝึกทำโครมาตั้งแต่เด็กๆและเริ่มทำขายเมื่อตอนสามสิบและทำขายเรื่อยมาเพราะมองว่าโครนั้นเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษถ้าทำได้ไม่ยากสร้างรายได้ดีด้วยดียังไงอ่ะเขาบอกว่าโครเนี่ยสามารถเอาไปขายได้นะเขาเรียกเป็นลูกลูกละสามบาท
ค่ะ มาสาน
แล้วคุณฮามินะเนี่ยทำได้วันละร้อยลูกอ่ะคุณก็คูณเอาไปเดแล้วขายได้ทุกวันทุกวันแบบเนี้ย ถามว่าข้อดีของโครมันคืออะไรนอกจากป้องกันแมลงได้แล้วยังสามารถทำให้ผลจำปาดะเนี่ยมันเกิดลวดลายที่สวยงาม
คือ
อ๋อเหรอ
ที่ผิวของผลมันได้อีกด้วย
อ๋อ
โอ้โฮ
มันก็คงจะดีกว่าพลาสติกทั่วๆไป
ค่ะ
เรื่องของลายเวลาลายผลไม้ออกมาดูดีรูปร่างผลสวยเนี่ยมันขายได้ราคานะ
ใช่
จ้ะ
ถึงแม้ว่ารสชาติบางทีอ่ะมันก็ไม่ต่างกันมาก
ค่ะ
อืม
แต่รูปทรงรูปร่างพอมันออกมาสวยออกมาดีก็เพิ่มมูลค่าให้กับผลไม้ลูกนั้นได้อีกนะครับ
อืม ค่ะ
เขาบอกว่าโครเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยแล้วช่วงนี้จำปาดะมันออกผลเยอะก็ทำให้โครเนี่ยกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ โอ้โฮ ดี ๆ ๆภูมิปัญญาโบราณเนาะ
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ โครเอามาคุมผลจำปาดะแล้วมันออกมาดีออกมาสวยออกมาหล่อ
อืม
งั้นผมสั่งได้ไหม
เอามาทำอะไรคะ?
คุมหน้าผม
คุมหน้า
<chuckles> คุณอยากให้หน้าออกมาเป็นลายโคร๊ะเหรอคะ?
อยากให้หน้าออกมาดี
ใช่ไหม
<chuckles>
เอาโครมาคุมหน้าผม
คุณไม่ต้องเอาโคคุมหน้า
เอาอะไรดี
อะไรครับ
ปี๊บ
<laughs> หน้าผมก็ออกมาเหลี่ยมมาดิ
ไม่ใช่จะได้ไม่ต้องอาย
<laughs> อันนี้แซวเล่นแซวเล่นขำๆ
ค่ะ
เออ
แต่โครแบบนี้เห็นข้าวสารออกมามันก็สวยงามดีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อะ
เป็นภูมิปัญญาค่ะ
เนาะน่าชื่นชมจริง
อืม
ๆ นะคะ